เรื่องราวของลูน่าเรื่องราวของฉัน ดวงจันทร์วัตถุที่มีสีขาวนวลสุกสว่างบนท้องฟ้า ฉันหลงรักดาวดวงหนึ่งและยังคอยเฝ้าดูดาวดวงนี้อยู่ไม่ห่างไปไหนมาเป็นเวลานาน ดาวที่มีสีสันสวยงามน่าดึงดูดและเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิต ดาวดวงนี้ที่มีชื่อว่าโลกเราสบตากันบ้างเป็นบางคราเนื่องจากว่าโลกนั้นหมุนรอบตัวเองมันทำให้ฉันมีความหวังว่าเขาอาจจะสนใจฉันอยู่เหมือนกัน แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่โลกเหมือนจะให้ความสนใจมากเป็นพิเศษ เธอคนนั้นร้อนแรงและมีเสน่ห์น่าดึงดูดคนรอบข้างอยู่เสมอ เธอคือดวงอาทิตย์ผู้ที่ใครอยู่ด้วยก็รู้สึกอบอุ่นรวมถึงฉัน ถึงแม้ว่าฉันจะคอยเฝ้าดูแลโลกมาเป็นเวลาแสนนานโลกยังคงไม่มองเพียงแค่ฉันและยังคงโคจรรอบดวงอาทิตย์อย่างที่เคยเป็น แม้ว่าฉันจะพยายามเข้าใกล้เธอมากเพียงใดพยายามจะให้ความอบอุ่นเธอมากเท่าไหร่แต่ก็ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้เธอพอใจเท่าดวงอาทิตย์
รัก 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 รักลูก
ขนาดแสงสว่างในตัวฉันยังต้องอาศัย แสงจากดวงอาทิตย์เลย จนบางครั้งมันทำให้ฉันรู้สึกอิจฉาต้องการทำให้เธอรับรู้ถึงความสำคัญของฉันให้เธอกลับมามองเพียงแค่ฉัน แต่ก็ทำได้ไม่นาน ดวงอาทิตย์ก็กลับมาทำให้เธอสนใจได้อีกครั้ง เธอคงไม่รู้สินะว่าการที่ฉันเห็นเธอเคียงข้างกับเขานั้นจะทำให้ฉันเจ็บปวดมากมายขนาดไหน เมื่อเธอรักเขาแต่ก็ไม่ยอมปล่อยฉันไปเช่นเดียวกันด้วย ด้วยแรงโน้มถ่วงของเธอ ทั้งๆที่เธอก็รู้ว่าเขาไม่ได้มีเธอเพียงแค่ดวงเดียวแต่เขายังมีดาวเคราะห์ดวงอื่นรายล้อมตัวเขามากมาย เธอจะรับถึงเบื้องหน้าฉันจะมีสีขาวนวล ถึงเบื้องหน้า ฉันจะมีสีขาวนวลสวยงาม
ถึงเบื้องหน้า
ถึงเบื้องหน้า ฉันจะมีสีขาวนวลสวยงาม ยิ้มและคอยเฝ้าดูเธอตลอดเวลาไม่ห่างไปไหน เธอจะรับรู้ไหมว่าเบื้องหลังของฉันนั้นช่างเจ็บ ช่างเจ็บเหลือเกิน